เหลือเท่าใดล่ะพวกสิบวช เหลือหาอยู่บ่ หา ได้ครบเบิดทุกคนแล้วบัดนี้ ท่องได้เบิดแล้วเนาะ มาบวชที่เหลืออีกเท่าใดเนาะเนาะ <laughs> ไผเนาะสิไปก่อนหมู่เล่งเบิ่งอยู่นี่ <laughs> การบวชบ่ได้แม่นของง่ายปานใดเด้อ ต้องตัดใจจากสิ่งที่เคยชิน ตัดใจจากครอบครัว จากผัว จากเมีย จากลูก จากความสุขสบายทุกอย่างนั่นแหละ นั่นแหละ บ่แม่นว่า บรรลุแล้วดอกจึงมาบวชดอก ก็มาฝึกมาหัดดัดเอาเลย สามเณรสุขะไปบิณฑบาต กับพระสารีบุตรผู้เป็นอุปัชฌาย์ เดินบิณฑบาตบวชในมื้อที่3หนึ่งเด่นอายุ7ปีบวชในมื้อที่3อุปัชฌาย์ ย่างไปตามทางนั่นแหละ ย่างไปตามทาง ถามว่าอันนั้นคือหยังน้ำมันเขาเฮ็ดหยังคือเป็นน้ำแบบนั้นแบบนี้น้ำตกไปแบบนั้นแบบนี้ น้ำนั่นเขาไขน้ำเขาหน้า น้ำนั้นมีจิตอยู่บอกว่าบ่มีจิต เอ๊ะขนาดน้ำบ่มีจิตเขาก็ยัง บังคับให้เป็นไปตาม ที่เขาต้องการและปรารถนาได้เนาะ ย่างไปอีกระดับหนึ่ง จะไปเห็นเขากำลัง ดัดลูกศรธนู เอาไม้นั่นลนไฟแล้วคอยดัดคอยดัดคอยดัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ถามว่านั่นเขาเฮ็ดหยังเขาเฮ็ดลูกศร แล้วเขาดัดไม้เฮ็ดหยังดัดให้มันตรง แล้วไม้นั่นมีจิตอยู่บ่บอกบ่มีจิต ไม้บ่มีจิตเขายังสามารถดัดให้ตรงได้ แล้วก็ไปอีก เห็นเขากำลังเฮ็ดลิ่มเกียนดุมเกียนเขากำลังใส่สี่เกียนนั่นเอง อันนั้นเขาเฮ็ดหยัง อันเขาเฮ็ดกำลังเฮ็ดสี่ล้อของเกวียน ล้อเกวียนสี่เกวียนไม้นั่นนำมาจากป่า แล้วไม้นั่นมีจิตอยู่บ่บอกบ่มีจิตเพิ่นคิดถึงได้ คนเฮามีจิตแท้ๆจิตอยู่ในกายแห่งตนแท้ๆเป็นหยังสิดัดตนบ่ได้ เฮาเป็นคน แท้ๆคนพวกนั้นก็ยังสามารถดัดไม้เป็นลูกศรให้เป็นคันธนู แม้กระทั่งน้ำก็ยังไขน้ำเข้าไปตามต้องการได้ เฮานี่เป็นคนบอกว่าขอโอกาสอุปัชฌาย์ ผมขอเข้าไปทำความเพียรเถอะนะ เอาบาตรขึ้นให้อุปัชฌาย์แล้วเพิ่นเองก็กลับไปเด้เขาไปนั่ง อยู่ในวิหารนั่นแหละ ทำสมาธิอยู่จังซั่น <coughs> เพิ่นก็พิจารณาจิตเพิ่นเอง เพิ่นพิจารณาจิตตั้งแต่เพิ่นเห็นนั่นแหละ น้ำขนาดมันบ่มีจิตใจ เขาก็ยังสามารถบังคับมันไปดังที่เขาต้องการได้ ลูกศร และคันธนูทั้งหลายตั้งแต่กี้มันอยู่ในกอไผ่กลางป่าเขาก็ยังนำ มาถากมาไถมาเหลา แล้วก็ดัดให้เป็นลูกศรได้ที่ต้องการได้ ล้อดุมเกวียนซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่แท้ๆเขาก็ยังสามารถนำมาดัดให้เป็นวงกลมก็ได้ ให้เป็นซี่ก็ได้เฮาเป็นคนแท้ๆเป็นหยังเฮาสิดัดใจเฮาเองบ่ได้ นั่นแหละ บำเพ็ญเพียรอยู่จั่งซั้น <coughs> ส่วนอุปัชฌาย์ ก็ไปบิณฑบาตได้เต็มบาตรแล้วก็ปิดฝาบาตรแล้วก็กลับมา เป็นห่วงลูกศิษย์หากบวชได้3 มื้อ นั่นแหละ หมู่พระอินทร์ทั้งหลายก็ฮู้ว่าที่จริงนั่นน่ะออกไปแต่เช้าอยู่ดอกไปบิณฑบาตนั่นน่ะ เพิ่นก็เลยหยุดดวงอาทิตย์ไว้หยุดดวงอาทิตย์หยุดดวงจันทร์ไว้บ่ให้มันเลย บ่ให้มันไปเลยเวลาฉันเป็นห่วงนิดหน่อย พระพุทธเจ้าก็รู้พระพุทธเจ้าก็รู้ บรรลุธรรมในขั้นหนึ่งโสดาผล สกิทาคาผล อนาคาผลเหลืออีกนิดเดียว แต่ว่าเวลานั้นก็เลยเที่ยงไปแล้วอะ เลยเที่ยงจนสิบ่าย 3บ่าย 4 โมงไปละ พระพุทธเจ้าเลยออกไปดักพระสารีบุตรเอาไว้เลยถามปัญหากับพระสารีบุตร แต่ว่าที่จริงก็คือเพิ่นลังพระสารีบุตรไว้บ่ให้ไปรบกวนในขณะ ที่สามเณรสุขะนั้นสิบรรลุอรหันตผลนั่นเอง มันก็ถามไปอย่างสั้นแหละเพราะตอนพระพุทธเจ้าฮู้ว่าบรรลุแล้ว เสียงซองสาธุการของหมู่เทพเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายดังกระจอนกระจายไป พระเจ้าก็เอาละแค่นี้แหละเธอจงไปดูสามเณรของเธอเถอะ นั่นแหละ จังว่าเอาอาหารไปส่งสามเณร บัดนี้พวกภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเขาก็เห็นเวลามันเป็นปกติเด้ แต่ว่าออกมาแล้วก็เลยสามเณรเธอจงฉันอาหารบิณฑบาตของเธอเพิ่นก็นั่งฉันในหันแหละ พอแต่นั่งฉันจบแล้วปุ๊บเวลาก็เคลื่อนเป็นปกติวื้อไปเป็นบ่าย 4 โมงก็เลยว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอนะ นั่นแหละจุดหมายเฮาก็คือว่า คนแท้ๆจิตใจอยู่ในกายเจ้าของแท้ๆมันเป็นหยังสิบ่บังคับกายบังคับใจบังคับจิตของเจ้าของได้เลย ตั้งแต่ไม้มันอยู่ในป่าเขายังตัดลงมาได้ มาดัดเป็นคันธนูและลูกศรได้ มันดัดยากก็ดังไฟขึ้น จุดไฟขึ้นเผา ไฟเพื่อให้มันอ่อนให้มันเอ็นไป จนว่ามันใส่ได้จงไปเป็นลูกคันธนูที่ตรงได้ศรที่ตรงได้ ดุมเกวียนเหล่มเกวียนหรือซี่ของเกวียนแท้ๆเป็นต้นไม้อยู่แท้ๆเขายังมาดัดได้ใจของพวกเฮาเองอยู่ในกายเฮาเองเป็นหยังเฮาสิดัดโตเฮาเองบ่ได้ ขนาดสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันบ่มีจิตเขายังบังคับให้มันตรงได้ ลูกศรบ่มีจิต ไม้เป็นโค้งๆลำไผ่นั่นเป็นโค้งๆอยู่เขายังดัดได้ ดัดให้โค้งก็ได้ดัดให้ตรงก็ได้ใจของเฮาแท้ๆอยู่ในกายเฮาแท้ๆเฮาเป็นหยังสิบังคับมันบ่ได้วะ จิตก็บังคับกายได้ตัวบัดนี้จิตก็บังคับจิตได้คือกันนั่นแหละเอิ้นว่าจิตในจิตนั่นเอง นั่นแหละจังว่าทุกคน สามารถฝึกตนได้เด้อ บ่แม่นว่าสิบรรลุแล้วจังสิมาตัดได้แล้วจังสิมา ปล่อยได้แล้วจังสิมานี่บ่แม่นแบบนั้น แต่มันปล่อยได้แล้วตัดได้แล้วมันบ่ได้มาดอก จังว่าพวกเฮาถ้า ปลูกศรัทธา การได้ยินได้ฟัง ยินได้ฟังธรรมที่เพิ่นแสดง ได้ฟังเรื่อยๆฟังบ่อยๆฟังมากๆก็เกิดการคิด การคิดก็เกิดการเปรียบเทียบ เมื่อเปรียบเทียบฮู้อดีตฮู้อนาคตเมื่อเปรียบเทียบสามารถสรุปผลลงได้ มันก็เกิดให้เกิดศรัทธา มันก็เริ่มตั้งมั่นศรัทธาก็เกิดศรัทธาโดยตนเองปัญญาก็คือการพิจารณาหาความจริงนั่นแหละ พิจารณาหาความจริงจนได้สรุปลงจนได้ เมื่อสรุปลงแล้วบ่มีข้อโต้แย้งโต้เถียง ก็ขึ้นอยู่ตรงที่ว่าความเพียรนั่นตัวนั่นแหละศรัทธาก็ขอให้เกิดจากตน จากการได้ยินได้ฟังเราพิจารณาด้วยตนปัญญาคือการพิจารณา หาความเป็นจริงตามความเป็นจริงเลย นั่นแหละว่านี่ก็เหลือแต่อันเดียวตัวความเพียรวิริยะ มีความเพียรประกอบ ก็เอาจิตนี่แหละเพียรก็เลยมันก็บังคับกายได้แบบนี้ แล้วก็เพียรก็เพียรในจิตนี่แหละ <coughs> แล้วก็คอยบังคับกายตัวเองให้มันห่างจาก รูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูกลิ้นกาย ตัดขาดออกมาจากญาติพี่น้อง ตัดขาดออกมาผู้เคยมีเมียมีลูกมีผัว ยังก็ค่อยๆห่างออกจากตาห่างออกจากหูเสียงก็บ่ได้ยินเขาเว้าความนั้นความนี้ ตาก็บ่ได้เห็นเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ นั่นแหละจังว่าคนเฮามันมีจิตแท้ๆเป็นหยังสิบังคับจิตตนเองบ่ได้ แล้วเพิ่นก็มีวิธีฝึกหัดให้อยู่อิหยังอิหยังก็ดี นั่นแหละศรัทธาขอให้ศรัทธาในตนเอง ปัญญาก็คือการพิจารณา ในธรรม อย่างท่องแท้อย่างละเอียดให้เกิดด้วยความเห็นของตนเองฝึกด้วยตนเองรู้ด้วยตนเอง เพิ่นว่ามรรคมีองค์แปดแต่รู้ในมรรคมีองค์แปด ศรัทธาก็ตั้งมั่นในข้อวัตรปฏิบัตินะปัญญาก็พิจารณาหาเห็นแล้วว่าเหตุที่ทำให้การพ้นทุกข์ได้หลุดพ้นไปได้ก็คือเหตุแห่งการเข้าใจในอริยสัจมั่งเข้าใจในมรรคแปดมั่งเข้าใจในปฏิ สมุปบาทมั่งคือเหตุและปัจจัยทุกอย่างย่อมมาจากเหตุ ฉะนั้นการดับเหตุนี่ต่างหากเนี่ยเหตุแห่งความอยากเหตุแห่งความ โลภเหตุแห่งความโกรธ เหตุแห่งความหลง มันดับที่ไหน ก็ดับที่จิต อ้าว เฮาก็จิตเป็นหยังสิบังคับจิตบ่ได้ ทั้งๆ ที่จิตมันก็อยู่ในจิตของเฮาเอง อะไรจั่งว่าทุกคนสามารถฝึกฝนเข้าถึงอรหันตผลได้เบิดทุกคนนั่นแหละ หังบ่แม่นว่าเข้ามาปั๊บแล้วสิมันได้ส่ำเพิ่นโลด เพิ่นก็ฝึกมาพอแฮง เพิ่นก็ดัดตัวเองมาพอแฮง กว่าสินำออกมาเว้าได้ก็ดี บ่แม่นว่าบรรลุมาเลยเด้ ฝึกตนเองไปเรื่อยเด้ นะ จั่งว่าคนมันมีจิตที่ซ่อนอยู่ในกายตัวเองแท้ มันเป็นหยังสิบังคับเอง ตัวเองบ่ได้เดี๋ยวนี้ ขนาดไม้ลูกศร คันธนูเขาก็ยังเอามา แต่ว่ามันแข็งบ่ ก็ยังติดไฟขึ้น ลนไฟ ค่อยๆ ดัด ค่อยๆ ทา ค่อยๆ เหลาไปตั๊ว นั่นแหละ จั่งว่าบ่แม่นของ การบวชเป็นของเฮ็ดได้ยากนะ ยากอีหลีเด้ คนนี่ 7,000 กว่าล้านคนนี่ มีนักบวชพอล้านอยู่บ่นี่ แล้วก็มีคนที่ถึงพระรัตนตรัยแท้จริงพอพันคนอยู่บ่เดี๋ยวนี้ บ่เอา 1,000 เด้ ใน 7,000 กว่าล้านนี่ แท้ๆ เลยนี่ รู้เห็นตามความเป็นจริง มั่นคงเฉพาะความจริงคือธรรมะ เอาธรรมะเป็นที่พึ่ง เอาตนเป็นที่พึ่ง บ่ได้พึ่งสิ่งอื่นเลยนี่ นั่นแหละ แล้วก็เดินตามมรรคมีองค์แปด บ่ได้หวั่นไหวกับคำครหานินทา และทั้งหลายที่เขาตีข่าวออกมาความนั้นความนี้ อันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่ามีเทพเทวดาอินทร์พรหม หรือมีพระจงพระเจ้าหยังดลบันดาล บ่หวั่นไหวเลยพวกนี้ มั่นคงในแค่เฉพาะพระรัตนตรัยนี่มันก็ห่างแล้วอบายภูมิ จิตคือความคิดของเฮาเอง มันบ่ไปคิดถึง มันบ่หวั่นไหว เข้าใจคำว่าบ่หวั่นไหว <coughs> มันบ่ไปหวั่นไหวอ่อนแอ ย้านอันนั้นเฮ็ด ย้านอันนี้เฮ็ดเด้ นี่ ให้มันมั่นใจในความจริงของเจ้าของเอง นั่นแหละ ทุกคนก็หลุดพ้นด้วยตนเองเด้อ บ่มีไผเฮ็ดให้ไผหลุดพ้นได้เด้อ ตัวเองทั้งนั้น จิตอยู่ในกายตัวเองแท้ๆ ก็ต้องเอาจิตบังคับจิตให้มันได้ตั๊ว จิตในจิตเถอะครับ อยู่ในตัวเองนี่แหละ นั่นแหละ ฝึกตนไปเรื่อยก็เกิดสติกำกับจิต มันก็ตั้งมั่นของมันเองแหละ บ่แม่นว่าสิได้ปั๊วเลยทีเดียว นั่นแหละนะว่า เน้นย้ำ จิตในจิตหมายถึงการมีสติกำกับความคิดตัวเองเด้ ดูความคิดตัวเอง ดูการกระทำตัวเอง โดยกาย โดยวาจาของตนเองเด้ บ่ได้มาดูผู้อื่น ส่วนมากสิมาดูผู้อื่น คอยตำหนินินทาครหาคณะหมู่พวกเองก็มี หมู่ภิกษุท่านก็จอบ ซ่อม คือเบิ่งผู้อื่น เบิ่งกิริยาวาจาผู้อื่น บ่เบิ่งเจ้าของ พวกออกมาคฤหัสถ์ฆราวาสก็เหมือนกัน ให้มาเบิ่งตนเองเด้ บ่ได้ไปเบิ่งผู้อื่น บังคับจิตตัวเองตั๊ว นั่นแหละ ทุกคนจะสามารถทำได้ทั้งนั้นแหละ ก็บ่แม่นว่ามาฮอดปั๊วให้มันได้ส่ำเพิ่นโลดเลย นั่นแหละ จั่งว่าแต่ละคนน่ะ ฝึกหัดตนเองเด้อ ดัดตนเองเด้อ บ่มีผู้ใดมาดัดเฮาได้เด้ นอกจากตัวเฮาเอง บ่มีผู้ใดต้องการบังคับไผเด้ ฟังดีๆโลด คนในโลกนี่เบิดทุกคน เบิดทุกสัตว์นั่นแหละ บ่มีความต้องการ บ่มีความปรารถนาว่าจะให้บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งมาบังคับเราเด้ ถ้าไม่มา